แต่ที่จริงวิธีที่เราใช้มันเป็นวิทยาศาสตร์ครับ คนนี้เขาเป็นด็อกเตอร์ชาลส์แท็กตันนะครับเขาให้เกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจ เขาแบ่งเป็นวิทยาศาสตร์เป็น สองประเภท วิทยาศาสตร์ประเภทแรกเขาให้เรียกว่า Operation Science วิทยาศาสตร์เชิงปฏิบัติการ วิทยาศาสตร์แบบเชิงประจักษ์อะสัมผัสได้ตรวจสอบได้ วัดชั่งตวงได้ ส่วนอีกอันนึงเขาเรียกว่า Origin Science ก็คือวิทยาศาสตร์ต้นกำเนิด มันเกี่ยวข้องกับทางประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียว ไม่ได้เกิดทุกวัน ไม่ได้เกิดบ่อยให้เราเห็นนัก ดังนั้นมันจึงเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ มันไม่มีเครื่องมือไปตรวจพิสูจน์เชิงประจักษ์ได้หรอกครับ มันจึงจะต้องใช้ระเบียบวิธีที่ต่างกันไป จักรวาลมันเกิดแล้วชีวิตมันมาแล้วแล้ววันนี้เราไม่สามารถย้อนกลับไปได้ เราต้องใช้เครื่องมืออีกอันหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาคิดกันขึ้นมา ก็คือการอนุมานเพื่อคำอธิบายที่ดีที่สุด inference to the best explanation ซึ่งถูกพัฒนาโดย professor Peter Lipton ครับ คนนี้ทำงานทางด้านปรัชญาวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์มันเป็นประมาณนี้ มันเป็นเหตุผลที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เขาบอกว่าพี่น้องลองจินตนาการว่าพี่น้องเนี่ยเดินไปข้างนอกบ้าน แล้วพี่น้องเห็นรอยเท้าคนเดินไป ไอการที่รอยเท้ามันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว มันจะต้องมีผู้ที่เดินผ่านมาตรงนี้เป็นคำอธิบายที่ดีที่สุด เขาบอกว่าโอเค มันอาจจะมีช่องว่างอื่นๆให้คุณอธิบายนะ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดไง ก็คือเราจะต้อง list ความเป็นไปได้ทั้งหมดมา แล้วเลือกความเป็นไปได้ที่จะเป็นไปได้ที่สุด และนี่เป็นระเบียบวิธีทางวิทยาศาสตร์แบบหนึ่ง ก็คือระเบียบวิธีของ Origin Science ดี เอ็น เอ เท่ากับ Information Information เท่ากับสิ่งที่มีสติปัญญา เท่านั้นที่จะเขียนโค้ดได้ หนังสือเนี่ยต้องมีนักเขียนที่ชาญฉลาด หนังสือของชีวิตเนี่ยยิ่งต้องมีนักเขียนที่ชาญฉลาดยิ่งกว่าอีกครับ